จุดนี้สิอันตราย การฟังธรรมคำสั่งสอนแล้วเอาไปตีความหมายผิดๆ เอาสัญญาความจำที่ไม่เที่ยง มาตู่คำสอน และเอาปัญญาที่มีอยู่ในตน ตีความหมายเอาตามความคิด อันเป็นอุปทานส่วนตัวมาบังหน้า แล้วนำธรรมนั้นออกไปเผยแพร่กระจาย ออกสู่สาธารณชน คนฟังก็จำธรรมนั้น โดยคล้อยตาม จุดนี้อันตรายมาก เพราะเป็นการ เผยแพร่ข้อมูลผิดๆ สมเด็จองค์ปฐมทรงเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ดังนี้ 1. เรื่องสัญญาความจำของชาวโลก มักจะ ไม่เที่ยง ฟังอะไรไม่ถ่องแท้เข้าใจไม่ตลอด ก็มักจะจำความอะไรที่ผิดๆ แล้วนำไปพูดต่อในทางที่ผิด จึงทำให้คนที่ฟังต่อๆไปเข้าใจผิดอย่างมากมาย แต่นั่นก็ไม่ร้ายแรงเท่ากับ การฟังธรรมคำสั่งสอนแล้วตีความหมายผิดๆ เอาสัญญาความจำที่ไม่เที่ยงมาตู่คำสอน และเอาปัญญาที่ตนมีอยู่ ตีความหมายตามความเห็นส่วนตัว อันเป็นอุปทานส่วนตัวมาบังหน้า แล้วนำธรรมนั้นออกไปเผยแพร่ กระจายสู่สาธารณชน คนฟังก็จำธรรมนั้นโดยการฟังที่คล้อยตาม จุดนี้อันตรายมาก เป็นบาป 2. คนมักจะพูดโอ้อวดธรรมที่ไม่มีในตน โดยมีความรู้สึกว่าตนเป็นผู้เลิศประเสริฐ ในการเข้าใจพุทธพจน์บทพระบาลี อ้างพระธรรมคำสั่งสอนว่าเป็นคำตรัสของพระตถาคตเจ้า ขึ้น นำหน้าแต่ในภายหลัง ที่อธิบายก็มักจะ สอดแทรกความคิดเห็นส่วนตนตีความหมายของธรรมนั้น ตามอุปทานแห่งตนกล่าวว่าเป็นเชิงโอ้อวดว่าตนน่ะเข้าถึงธรรมนั้นๆ 3. ที่ตถาคตกล่าวมานี้ก็เพื่อให้ พวกเจ้าสำรวมจิตหรืออารมณ์ที่ทะนงตนว่าเป็นผู้เข้าถึงธรรมไว้ดีๆ อย่าหลงตน หลงคิดว่าตัวเองดีแล้วเป็นอันขาด จักทำให้จิตพลาดจากความดีไปอย่างน่าเสียดายยิ่ง 5. พูดมากเท่าไหร่ความผิดพลาดย่อมเกิดได้มากเท่านั้น จงพิจารณาไตร่ตรองก่อนที่จะพูด ทุกครั้ง เล็งเห็นสาระหรือประโยชน์ในการพูดแต่ละครั้งด้วย อย่าพูดให้ เสียเวลาเปล่า หรือพูดให้เป็นโทษ หรือเบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่น เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น คุมจุดนี้เอาไว้ให้ดีๆ ชาวโลกหมองใจฆ่ากันตาย ทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันเพราะวจีกรรมมามากต่อมากแล้ว 5. เมื่อห้ามปากแล้วก็มาห้ามใจ การห้ามปากและห้ามใจก็ดี จงห้ามที่ตนเอง อย่าไปห้ามที่บุคคลอื่น เรื่องของการห้ามใจคือให้พิจารณาอารมณ์คิดดูว่า ขณะจิตหนึ่งหนึ่งนั้นมีอารมณ์ที่เป็นสาระหรือ ประโยชน์ในความคิดหรือความสงบนั้นบ้างไหม เป็นคุณหรือเป็นโทษเบียดเบียนตัวเองหรือไม่ เบียดเบียนผู้อื่นหรือไม่ เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นหรือไม่ อารมณ์ใดถ้าหากตกเป็นทาสของกิเลส จักโกรธโลภหลงก็ตาม อารมณ์นั้นได้ชื่อว่าเป็นโทษและ เบียดเบียน จักต้องหมั่นรู้ธรรมของจิตอยู่เสมอจึงจะแก้อารมณ์กิเลสได้ รวบรวมโดยพลตำรวจโทนพ สมศักดิ์สืบสงวน ธรรมะซึ่งนำไปสู่การหลุดพ้นเล่ม 7 ตอนที่ 1